อีกรอบสาวๆ มื้อนี้ถึงจะนวดคนเดียวแม่ก็ติวให้คือเก่าเด้อลูกเด้อ อ่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนของการนวดน้ำมันอโรมาหรือเทอราปีหรือสวีดิชหรือไทยออยล์หรือหยังก็เป็นอันเดียวกันเบิดลูก เข้าใจความหมายบ่ สปอร์ตอิหยังก็เป็นอันเดียวกันเบิด เพียงแต่แค่ว่าสปอร์ตกับไทยออยล์นี่จะคล้ายๆ กัน คือนวดตามมัดกล้ามเนื้อ แล้วก็มีการลงเข่าลงศอกตีนเหยียบพร้อม อันนี้ที่แม่จะให้ลูกตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นนวดของสวีดิช อโรมาหรือเทอราปี หรือน้ำมันหอมระเหย เข้าใจความหมายเนาะ ก็คือท่าของมัน ตรงอื่นสิเฮ็ดจั่งใดแม่บ่ฮู้นำเด้อลูกเด้อ อ่ะ ไหวน้ำมัน ไหวน้ำมันก่อนจากหนึ่งไปหาหนึ่ง แล้วก็ไหวกลับคืน แล้วก็วางกดน้ำมันใส่มือ แล้วก็บิดบัดนี้ บิดหนึ่ง บิดสอง บิดสาม แขนบน แขนบน แขนล่าง แขนล่าง หลังมือ แล้วก็จกน้ำมันอีก สิ้นคิดสองมือ บัดนี้ สิ้นคิดสองมือ สิ้นคิดสองมือ กำหลุดหนึ่ง บ่เร็วลูก สิ้นคิดสองมือ กำหลุดสอง สิ้นคิดสองมือ กำหลุดสาม สิ้นคิดมือเดียวด้านนอก กำหลุดหนึ่ง สิ้นคิดมือเดียวด้านใน กำหลุดสอง สิ้นคิดมือเดียวด้านนอก กำหลุดสาม ด้านในกำหลุดสี่ หัวใจดวงที่หนึ่ง โยงที่ใหญ่หลังมือ ดวงที่สองที่ใหญ่หลังมือ ดวงที่สามที่ใหญ่หลังมือ ดวงที่สี่ยิงยาวปรื๊ด ที่เล็กมาหยีก ดวงที่สองที่เล็กมาหยีก ดวงที่สามที่เล็กมาหยีก จ่างโป้ง จ่างโป้ง แล้วก็จ่างขึ้นทางเทิง แล้วก็จ่างทุกนิ้ว จ่างทุกนิ้ว จ่างทุกนิ้ว แล้วก็ถูขี้ไคลพลิกมือปั๊บ ถูขี้ไคลขึ้นไป ตรงอื่นสิเว้าจั่งใดแม่บ่ฮู้นำเด้อลูกเด้อ แล้วก็เป็นกระโดดกบ กระโดดกบ ปลายมือชิดๆ กันลูก กระโดดกบ กระโดดกบ แล้วก็เป็นหัวแม่มือกดแปดสองครั้ง หัวแม่มือกดแปดสองครั้ง แล้วก็ปูไตลงมา ปูไต แล้วก็เป็นงุ้มหยิบ ตรงนี้คือเสร็จล็อกนี่ มันก็จะมีเทคนิค ยกตัวอย่างขาหน้าชันเข่า ชันเข่าขึ้นปั๊บ ชันเข่าขึ้น มันจะเป็นกดลักยิ้ม บัดนี้มันจะเฮ็ดยาก เดี๋ยวมื้ออื่นหมู่มาเราก็เฮ็ด โอเค โอเคเนาะ มันจะเป็นตรงนี้ แล้วก็จะไม่สะบัดขา มีหยังนะลูก เสร็จเรียบร้อย มันก็จะมาเช็ดน้ำมัน บัดนี้ ก้าวขาเหยียดออก เช็ดน้ำมัน เอาผ้าปิดขึ้น ผ้าปิดขึ้น ผีเสื้อนิ่ง บัดนี้มันก็จะเป็นผีเสื้อนิ่ง บัดนี้ ผีเสื้อนิ่งลงมาจนมาถึงหนึ่ง ลงมาจนมาถึงหนึ่ง แล้วก็เป็นมือประกบสลับกลับคืน พลิกมือประกบสลับกลับคืน แล้วก็เป็นกระโดดกบ เป็นกระโดดกบ กระโดดกบ แล้วก็เป็นหัวแม่มือ เป็นหัวแม่มือ แล้วก็เป็นปูไต่ เป็นปูไต่ ปูไต่ แล้วก็เป็นแมงมุมหยิบ เป็นแมงมุมหยิบ แล้วเป็นหลังมือเคาะ หลังมือ แล้วก็เป็นรอยเท้าเด็ก รอยเท้าเด็ก แล้วก็เป็นนิ้วมือ แล้วก็เป็นโบก เป็นโบก แล้วก็เป็นตบ แล้วก็เป็นสับ เสร็จแค่นี้ เก่งมาก ย่องเจ้าของ หนึ่ง สอง สาม